สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้อาหารหมดแม่กิ่งก็เลยออกไปซื้ออาหารมาให้เด็กๆค่ะ แม่ทองมานอนเฝ้ากองอาหารใช่ไหมลูก ฮะ จองหมดเลยเหรอคนเดียวเนี่ย ฮะลูกจองหมดเลยเหรอ นั่งมองค่ะ พอดีเมื่อกี้เห็นแม่กิ่ง เล่นอยู่กับกำไลทอง กำไลทองมาคอเคลียร์แม่กิ่ง เนี่ยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาแล้วก็ป้าแอดมากๆนะคะ ที่ได้เมตตา เพราะว่าถ้าไม่สองท่านไม่ได้เมตตา แม่กิ่งก็คงไม่มีกำลังที่จะไปซื้ออาหารดีๆมาให้เด็กๆกินค่ะ เด็กๆที่บ้านแม่กิ่งได้มีอาหารดีๆกินก็เพราะแม่นาแล้วก็ป้าแอด แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นาแล้วก็ป้าแอด รวมทั้งครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คิดทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น และขอให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดค่ะ นะลูกนะ เนี่ยค่ะเด็กๆ ส่วนรุ่นเล็กของเราจะเล่นอยู่ข้างหลัง จะเล่นถุงกันอยู่ข้างหลังคึกคักคึกคักกัน เพราะตอนแรกก็มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนที่กล่องอาหารกันหมดละ ตอนนี้เลยพาหนีไปเล่นกันอยู่ข้างหลังละ วันนี้ซื้ออาหารมาหลายอย่างเลยค่ะ ซื้อทั้งอาหารเม็ดแล้วก็ทรายแมว แล้วก็อาหารเปียกแล้วก็ขนม แล้วก็มีกระบะทราย เพราะว่าตอนนี้ลูกๆเริ่มปั่นป่วน ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ก็เลยต้องเอาเข้ากรงบางส่วน พอเข้ากรงแล้วกระบะทรายไม่พอก็เลยต้องไปซื้อกระบะทรายมาเพิ่มค่ะ ทรายแมวก็ช่วงนี้ก็ใช้เปลืองมากค่ะ เด็กๆน่าจะกินเก่ง พอกินเก่งแล้วก็ปลดปล่อยเยอะ ก็เลยเปลืองมากช่วงนี้ หรือว่าลูกๆเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้ น่าจะเป็นลูกๆเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เด็กๆก็เริ่มโตกัน เนี่ยค่ะ ลำพังแม่กิ่งเอง แม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังที่จะซื้ออาหารพวกนี้ให้เด็กๆกินมากมายอย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ใจบุญช่วย แล้วก็แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้ช่วยอุดหนุน ซื้อเสื้อของแม่กิ่งนะคะ เพราะว่า เสื้อที่ขายได้แม่กิ่งก็จะเอาเก็บไว้มาซื้ออาหารให้เด็กๆค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้เมตตา อุดหนุนเสื้อ แล้วก็ดูคลิปให้เด็กๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่กิ่งก็ต้องเอาทองเพิ่มไปทำหมันค่ะ พรุ่งนี้ทองเพิ่มน้องก็จะไปทำหมัน เด็กๆลูกแม่ทองเพิ่มก็คงได้มาเล่นวิ่งเล่นกับพี่ๆ อยู่ข้างนอกแบบนี้อะค่ะ นะลูกนะ แล้วกำไลทองอะลูก ช่วงนี้กำไลทองน้องจะสวยมากค่ะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตน้องจะสีเข้มขึ้น น้องจะสีเข้มขึ้นเป็นหย่อมๆ น้องก็กำลังหุ่นดีค่ะกระปุกลุก หน้าตาก็จะเข้มขึ้นหันหน้ามาหน่อยลูก กำไลทอง กำไลทองหันหน้ามาหน่อยลูก เนี่ยค่ะ หน้าตา ทั้งตรงช่วงหน้าแล้วก็ช่วงตัวสีก็จะเข้ม น้องก็ยังอ้อนอยู่ค่ะ น้องก็ยังอ้อน บางทีเช้าๆแม่กิ่งเห็นน้องวิ่งเล่นกับ เด็กสามกุมารหรือไม่ก็ลูกเขา เล่นอย่างสนุกสนานแม่กิ่งเห็นแล้วแม่กิ่งก็มีความสุข เพราะว่าครั้งหนึ่งน้องก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกัน พอน้องรอดมาแล้วน้องแข็งแรงแบบนี้แม่กิ่งเห็นแล้วแม่กิ่งก็มีความสุขค่ะ ว้าย กินอิ่มแล้วก็นอนใช่ไหมเราน่ะฮะ ทองมาเขากินอิ่มแล้วค่ะเขาก็เลยเป็นสภาพนี้ เพราะว่าถ้ายังไม่อิ่มก็จะร้อง อยากเล่นกับลูกอะลูกฮะอยากเล่นกับลูกน้อยใช่ไหม ลูกของทองมาแข็งแรงมากค่ะ เด็กๆก็น่าจะเริ่มกินนมน้อยลงเท่าที่สังเกต พ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยห่วงใยให้ลูกกินนมเท่าไหร่ไม่เหมือนแม่ทองเพิ่ม แต่เดี๋ยวถ้าแม่ทองเพิ่มไปทำหมันก็เด็กๆก็ต้องให้กินอาหารพวกนี้ค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าก็ให้ยาไปเลย ลูกซนมากมายสาวน้อย ทองมั่นทองจันทองหยดของเรา ความสนุกคึกคักมีให้ดูตลอดค่ะสำหรับเด็กๆรุ่นนี้ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตา แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้คอยสนับสนุน เพราะว่าบางท่านแม่กิ่งไม่ได้เอ่ยนาม แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ได้เมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง กราบขอบพระคุณค่ะ